สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีวันเสาร์นะครับวันนี้นะครับครูมาสั้นๆนะครับวิธีดึงแฟนออกจากมือที่3นะครับ เดี๋ยวหัวข้อเราเริ่มกันเลยนะครับใครมีคำถามทิ้งไว้ได้นะครับถ้าครูตอบไม่ทันในไลฟ์เดี๋ยวครูมาไล่ตอบให้นะครับสวัสดีทุกคนนะครับเข้ามาทักทายนะครับครูจะมาไลฟ์สั้นๆนะครับโอเคนะครับเริ่มกันเลยครับวิธีดึงแฟนออกจากมือที่3นะครับข้อแรกนะครับคือคุณจะต้องหยุดประจานมือที่3ครับเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าบางคนหลายๆคนนะครับที่คิดว่าถ้าเกิดเราแฟนเรามีมือที่3แล้วเราต้องประจานนะครับให้แบบมือที่3อายไปเลยนะครับมือที่3ไม่มีทางอายครับมือที่3เข้ามานะครับเขามือโปรครับถ้าเขาไม่เจ๋งพอนะครับเขาไม่มีทางเป็นมือที่3นะครับดังนั้นนะครับคุณอย่าไปหวังว่าเขาจะอายนะครับเขาเข้ามาเพื่อจะเอาของคุณครับเขาไม่มีทางอายนะครับยิ่งคุณประจานนะครับคนอื่นจะยิ่งรู้สึกว่าคุณแพ้นะครับยิ่งเป็นการโพธนาตัวเองนะครับว่าตัวเองเนี่ยนะครับไร้สาระตัวเองเนี่ยไร้ความสามารถที่จะดึงแฟนไว้นะครับปล่อยให้แฟนมีมือที่3เอ๊ะคุณบริหารความสัมพันธ์ของคุณยังไงเนี่ยทำไมให้แฟนไปมีมือที่3นะครับการประจานมือที่3เท่ากับประจานตัวเองครับมือที่3เขาจะไม่รู้สึกรู้สาครับเพราะว่าเขามาในเกมต่ำอยู่แล้วนะครับถ้าเขาไม่ต่ำพอเขาไม่มีทางเป็นมือที่3ใครได้ครับคุณไม่มีทางที่ชนะมือที่3ด้วยเกมต่ำๆนะครับข้อที่2นะครับใครเข้ามาทักทายได้นะครับใครมีคำถามถามได้เลยนะครับเดี๋ยวครูจะมาเร็วไปเร็วนะครับถ้าครูตอบไลฟ์ไม่ทันก็จะไปตอบให้หลังไมค์ให้นะครับข้อ2ครับ ทำความรักของคุณให้สดชื่นนะครับข้อแรกคือคุณต้องห้ามประจานมือที่3นะครับห้ามให้แฟนคุณรู้นะครับว่าคุณรู้ว่ามีมือที่3นะครับข้อที่2นะครับคือคุณต้องทำความรักของคุณนะครับให้หวานชื่นนะครับห้ามกดดันคนรักนะครับเพราะว่ามือที่3นะครับช่วงนี้เขาจะนิ่งนะครับเขาจะหวังว่านะครับเมื่อคุณรู้แล้วนะครับว่าแฟนคุณมีมือที่3เดี๋ยวคุณก็จะกดดันแฟนคุณเพื่อจะผลัก แฟนคุณไปหามือที่3เฉยๆนะครับมือที่3เขาก็จะนิ่งๆเขาก็ทำตัวสวยๆเท่านั้นเองนะครับรอให้คุณเนี่ยผลักแฟนคุณนะครับโดยการที่คุณเนี่ยไม่สามารถที่คุมอารมณ์ตัวเองได้ใช้ความงี่เง่านะครับใช้อารมณ์นะครับใช้สมองสัตว์เลื้อยคลานนะครับใน การที่จะดิวกับปัญหานะครับเพื่อจะ ทำให้คุณระเบิดนะครับแล้วก็ผลักแฟนคุณไปหาเขาเองเขาไม่ต้องทำอะไรครับช่วงนี้เขาจะนิ่งๆนะครับดังนั้นนะครับข้อที่2นะครับถ้าคุณอยากกำจัดมือที่3คุณจะต้อง1ห้ามให้แฟนคุณรู้2นะครับก็คือต้องทำความลับของคุณให้หวานชื่นช่วงนี้นะครับมีอะไรห้ามขัดเขานะครับอห่อหมกเขาอย่างเดียวเป็นพวกเขาอย่างเดียวนะครับเพราะว่า เราไม่ต้องการให้เขาเกลียดคุณมากกว่านี้อีกแล้วนะครับเพราะการที่เขาไม่มีมือที่3มาเพราะความสัมพันธ์3 4เพราะนะครับความสัมพันธ์มันเสื่อมแย่แล้วนะครับ จนเขาอยากไปมีคนอื่นแล้วนะครับอย่าให้มันแย่กว่านี้นะครับนั้นข้อ2คุณต้องทำความรักของคุณให้หวานชื่นนะครับ3นะครับให้คุณนะครับโพสต์รูปคู่รูปครอบครัวนะครับ ในโซเชียลของคุณนะครับ เพราะถ้าเกิดอย่างที่ครูบอกนะครับถ้าเกิดคุณให้แฟนคุณรู้ว่าคุณรู้ว่าเขามีมือที่3คุณจะทำข้อนี้ไม่ได้เลยเพราะแฟนคุณจะไม่ให้โพสต์นะครับ ดังนั้นนะครับ ให้คุณโพสต์นะครับคุณทำความรักของคุณให้หวานชื่นแล้วก็ให้โพสต์รูปคู่รูปครอบครัวนะครับช่วงนี้แฟนคุณจะให้โพสต์อยู่เพราะว่าเขายังเกรงใจเขาเหมือนว่าเขารู้สึกผิดไงเขาก็จะไม่ต่อต้านคุณนะครับคุณสามารถโพสต์ได้นะครับพอโพสต์รูปพวกนี้ออกไปนะครับมือที่3จะเอ๊ะแล้วนะครับมือที่3จะเอ๊ะหรือว่าไอ้คนกลางมันหลอกฉันวะก็มันยัง มันก็ยังสวีทกับแฟนมันอยู่เนี่ยหรือว่ามันหลอกฉัน หลอกให้ฉันมาชั่วคราวคราวนี้มันจะเริ่มกดดันแล้วนะครับจะเริ่มกดดันแฟนคุณนะครับให้แฟนคุณเนี่ยนะครับเลิกกับเรานะครับเพื่อจะไปอยู่กับมันนะครับมันจะเริ่มใช้วิธีกดดันนั่นแหละครับคือสิ่งที่เราต้องการนะครับกดดันมากๆกดดันมากๆเดี๋ยวแฟนคุณก็หนีกลับมาหาเราเองนะครับเพราะตอนนี้เราเป็นแหล่งความสุขอยู่แล้วคนเรา วันๆนะครับวิ่งจากความเจ็บปวดไปหาความสุขอยู่ตลอดเวลานะครับดังนั้นนะครับคุณจะต้องเป็นความสุขแล้วทำให้มือที่3เป็นความเจ็บปวดของเขาเขาถึงจะวิ่งกลับมาหาคุณครับ โอเคนะครับใครมี ครูไม่เห็นคำถามนะครับครูบอกแล้วครูมาสั้นๆเนาะนะครับก็มาทักทายทุกคนนะครับสวัสดีวันเสาร์นะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขนะครับแล้วก็ มีรักที่ดีนะครับสำหรับใครนะครับที่ความสัมพันธ์เสื่อมหรือนะครับความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนนะครับครูแนะนำลงคลาส Dark Game เป็นจิตวิทยาสายดำนะครับที่ทำให้เขาคลั่งรักคุณตลอดชีวิตนะครับหรือถ้าเกิดใครมีปัญหามือที่3นะครับครูแนะนำนะครับมาลงคลาส Dark Poison นะครับยาพิษขจัดมือที่3นะครับคลาสนี้นะครับจะทำให้มือที่3เนี่ยจิตตกถึงขั้นไปหาจิตแพทย์ได้เลยนะครับ วันนี้นะครับมือที่3ของคุณนะครับกำลังเอาเงินของคุณเนี่ยไปใช้นะครับเงินที่น่าจะเป็นลูกเงินที่ให้ลูกของคุณเนี่ยเขากำลังเอาไปใช้อยู่นะครับแล้วตอนนี้มือที่3กำลังจะทำให้ ลูกของคุณเนี่ยนะครับกำพร้านะครับพ่อหรือแม่นะครับอย่าปล่อยให้มือที่3อยู่ในชีวิตคุณมากขึ้นอีก1นาทีนะครับกำจัดด่วนนะครับวางยาพิษมันด่วนนะครับใครสนใจนะครับไปลงคลาส Dark Poison นะครับยาพิษขจัดมือที่3ได้เลยนะครับทักครูมาทางข้อความนะครับมีราคาพิเศษให้ครับช่วงนี้ครับโอเคนะครับก็เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์หน้านะครับครูมาไลฟ์สั้นๆนะครับ ใครมีคำถามมาหลังไมค์ได้นะครับเป็นกำลังใจทุกคนครับสวัสดีนะครับสวัสดีวันเสาร์นะครับ ไม่เห็นมีใครทักมา